ครับวันนี้มีเทคนิคดีๆสำหรับการแต่งภาพแนวใหม่นะครับ ผมเจอในกลุ่ม VSCO Thailand ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้ดูว่าเป็นอย่างไร นะครับ แอปพลิเคชันที่เราจะต้องใช้ก็คือ PicsArt นะครับ PICS แล้วก็ ART ตัวนี้ดาวน์โหลดฟรีได้ที่ App Store นะครับ ค้นหาด้วย Search PICS ART PicsArt แอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลย โดย หลักการแล้วก็คือจะเป็นเทคนิคการเหมือนใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเพื่อให้เปลี่ยนจากผิวน้ำให้จากผิวน้ำ เรียบๆนะครับ ให้กลายเป็นเหมือน น้ำตกไม่ใช่น้ำตกก็ประมาณน้ำตกประมาณนั้นครับ เดี๋ยวผมจะลองพาทำดูว่าทำยังไงเนาะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างรูปภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้กดปุ่ม ล่างสุดนะครับ เครื่องหมายบวกสีส้มๆ จากนั้นเลือกรูปนะครับ ที่เราจะต้องการนำมา ตัดต่อนะครับ เลือกรูปนี้แล้ว กดคำว่า edit ที่อยู่ข้างบนขวาตรงนี้ นะครับ จากนั้นจะได้ภาพมาในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนมาแตะที่ เลือกที่ add photo ครับตัวนี้ ครับ แล้วก็เลือกไปที่รูปภาพภาพเดิมนะครับ ที่เราจะเพิ่ม นะครับ จะเห็นเป็นภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้กด add ตรงนี้ครับข้างบน จะได้ลักษณะภาพออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เลือกที่รูปดาวข้างบนนะครับ บนขวา เลือกรูปดาวนะครับ แล้วเปลี่ยนให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ จากนั้นให้ติ๊กให้แท็บตรงนี้ค้างไว้ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบน มันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมกลับหัว ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พยายามเลื่อนหาตำแหน่ง ใน บริเวณที่เราต้องการ แล้วก็สามารถปรับ ขนาดของสามเหลี่ยมได้นะครับ คือผมจะบอกไม่ได้ว่าจะต้องเอาเล็กใหญ่แค่ไหน เราจะต้องเอาไปลองฝึกกันดูนะครับ พอเลือกได้ พอเลือกขอบภาพที่ต้องการแล้วก็ เลือก เครื่องหมายถูกที่ข้างบนขวา นั้นจะได้รูปที่ขอบออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรง border size นะครับ เส้นขอบด้านล่างสีขาวๆเนี่ยไม่ต้องเว้นไว้นะครับ ให้เลื่อนไปซ้ายสุดให้เป็น0แล้วก็เลือกเครื่องหมายถูกที่ด้านบนอีกทีหนึ่ง โอเค จะได้ภาพออกมาเป็นในลักษณะนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เลือกที่ตรงนี้ครับ ขอบ rotation นะครับ แล้วก็ทำการหมุนโดยเลือกตรงนี้ให้เป็น ทวนเข็มนาฬิกา ก็คือทำให้มันเป็นแนวนอนครับทวนเข็มนาฬิกาเดี๋ยวผมทำให้ดู จะเป็นแนวนี้นะครับ ก็คือทวนเข็มนาฬิกามา 90 องศาแค่นั้นเอง แล้วก็กดเครื่องหมายถูก ก็จะได้ภาพออกมาเป็นในลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อไปครับ เราขยายโดยการ แตะค้างที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยายแบบนี้ ขยายขึ้นมา จากนั้นครับเลื่อนตำแหน่ง ให้ตรงกับที่เราต้องการ แนะนำปกติเนี่ยจะให้ลูกศร ตรงเนี้ยตรงกึ่งกลางให้มันมาอยู่เส้นขอบข้างล่างพอดี หรือไม่งั้นเราก็ต้องขอบภาพออกอีกทีหนึ่งเพื่อให้ ภาพนั้นสมจริงนะครับ เลื่อนอย่างนี้ปรับตำแหน่งหน่อย มันจะเป็นเสมือนว่า ภาพกำลัง จะ เห็นปะมันจะเป็นเหมือนแบบ ถ้าเรือวิ่งมาปุ๊บมันก็จะตกลงไปเลยอะไรประมาณนั้น เป็นเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่ง ในกลุ่มเขาคิดมาผมก็เลยลองหาวิธีทำดูนะครับ ก็เลยพอเจอแล้วก็เลยเอามาแบ่งกันนะครับโอเคเมื่อได้ที่ต้องการแล้วตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้กด ถูกอย่าเพิ่งกดถูกนะครับให้เลือกที่แปรงตรงนี้ครับ แปรงตรงนี้ brush แล้วเลือกเป็นยางลบตรงนี้นะครับจะเห็นว่าขอบตรงนี้มันดูยังไม่ smooth อ่ะเราก็ลบขอบ โอเคลบมากเกิน จะลบให้เมฆมันเกินกันเฉย เห็นไหมมันก็จะดู เนียนขึ้น นะครับมันจะไม่ตัดกันมากเกินไปมันก็จะเป็นเสมือนว่าท้องฟ้าเดียวกันนะครับ พอได้ รู้สึกว่าโอเคแล้วแหละไม่ หนีกันละ เหมือนเป็นภาพเดียวกันแล้ว เราก็ ลบไปไหน มากเกินไป แบบนี้กำลังดีก็กดถูกอย่างนี้เลยนะครับ กดถูกราคานี้ผมต้องการที่จะครอบภาพอีกนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่ง ถ้ามีตำแหน่งนี้ ก็จะได้ ภาพออกมาในลักษณะที่ โอเคหน่อย ได้ละก็จะ เห็นภาพในลักษณะที่แบบว่า เป็นแปลกตาอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองเอาไปทำกันดูก็ พอได้แบบนี้เราก็เลือกปุ่มข้างบนครับเพื่อที่ปุ่มตรงกลางครับเพื่อที่จะเซฟลงไปที่ เครื่องนะครับ กด save แล้วก็ กดตัวนี้ปุ่มแชร์นะครับ เราสามารถเซฟไว้ใน Photo ของเราได้นะครับ Photo ของ iOS ภาพที่ออกมา อันนี้คือ before ครับ อันนี้คือ after before แล้วก็ after หลายๆคนก็จะเอาเทคนิคนี้ของภาพ after นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ให้ดูในบทความอีกทีหนึ่ง ก็ ขอบคุณสำหรับสมาชิกใน Club VSCO Thailand นะครับใน Facebook ที่แนะนำวิธีการ อย่างนี้ให้ดูกัน ใครอยากจะเอาไปลองเล่นก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ชื่นชอบก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ หลายๆคนทำออกมาได้สวยเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กันที่ facebook.com/iphonewat ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งครับ สวัสดีครับ